ชาตินวลเพชรจากเนินขามนะครับ
อันนี้ก็เป็นนกกระรางหัวขวานนะครับกำลัง ให้อาหารกับลูกนกอยู่นะครับ
ประกาศรางวัลชนะเลิศ
อันนี้จากอำเภอSurasanVนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ
รางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนแห่วัฒนธรรมพื้นบ้านสี่
สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็ไปดูใกล้ๆดีกว่าครับอันนี้เป็น
รางวัลชนะเลิศได้แก่
ฉากของ นก กระรางหัวขวานนะครับ โอ้ลวดลายเขานี่ลายขาวดำไหมครับ
Amazing Fantasy
และดูเหมือนม้าลายเลย
ครับ
นะ
อำเภอ
ก็กระจายไปอยู่ทั่ว ยุโรป เอเชียแล้วก็แอฟริกาเหนือครับแอฟริกาใต้ซาฮาราแล้วก็ มาดากัสการ์นะครับส่วนมากที่อยู่ในยุโรปและเอเชียนะครับ
ด้วยนะคะ
เอเชียเหนือนะครับก็จะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเรียนเชิญ
อพยพไป เขตร้อนในฤดูหนาวครับ
ค่ะท่านนายอำเภอสุพลภูมิฐานนท์นะคะ
ครับก็ถือว่า
นี่ครับก็กำลัง
สูสีใกล้เคียง
ให้อาหารลูกนกอยู่ครับ
แต่จริงนะชอบกันทุกอำเภอเลย
กำลังหัวขวานเอา
เพราะทุกอำเภอมีเอกลักษณ์
กินไปนะลูก
ครับ
ลูกน้อยกินไปนะเนี่ยเดี๋ยวดู
ครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอทั้ง
ตัวตัวแม่ดีกว่านะครับ
แปดอำเภอและท่านปลัดจังหวัดชัยนาทครับกรุณาให้เกียรติถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
เนี่ย รู้สึกว่าเราจะ เข้ามาถ่ายใกล้ไปครับรู้สึกว่าเออนี่ มีตรง หางก็ กระดุกกระดิกด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรา ดูภาพรวม
ครับก็ขอ
กว้างๆนะครับ
ยินดีกับทั้งแปดอำเภอวันนี้นะครับ
รู้สึกว่า
นก กระรางหัวขวาน
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับ
สวยงามครับถ้ามาดูหุ่นฟางนกต้องมาที่นี่ครับจังหวัดชัยนาทนะครับ
วัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ ผมและน้ำแจงนะครับก็ขออนุญาตยุติหน้าที่บนเวที
ปีนี้เขาก็
ในพิธีเปิด
ครั้งที่สามสิบหกแล้วใช่ไหมอ่า
นก ของดีศรีท้องถิ่นและงานกาชาดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครั้งที่สาม